ทำมุมสวยๆให้โรงเรือนสำเร็จรูปขนาดเล็กไปชมกันเลยครับผมจะทำรั้วไม้ไผ่ขนาดเล็กเลยต้องเตรียมไม้เพื่อทำเป็นเสาหลักผมเลยจะบักร่องไว้แบบนี้ไว้สำหรับใส่คานไม้ไผ่ครับผมจะทาสีขาวเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับเสาไม้ด้วยนี่เลยวัตถุดิบจากธรรมชาติผมจะตัดให้ได้ท่อนที่เท่ากันเพื่อเอามาทำเป็นรั้วไม้ไผ่ขนาดเล็กพอเตรียมวัสดุเสร็จแล้วทีนี้ก็เริ่มมาประกอบให้เป็นรั้วไม้ไผ่กันเลยมีลูกๆมาคอยให้กำลังใจตลอดเอ๊ะหรือมากวนกันแน่นะจำมุมนี้กันได้ไหมครับจากคลิปสั้นคลิปที่แล้วที่ผมทำมุมทางเดินข้างโรงเรือนแคคตัสผมจะมาทำต่อจากคลิปที่แล้วเลยครับใส่ไม้ไผ่ที่จะทำเป็นคานลงในช่องที่ผมบักร่องไม้ไว้ผมทำแบบนี้เพราะอยากเก็บรายละเอียดและเพื่อความสวยงามด้วยผมย้ายมาตีไม้ไผ่ตรงพื้นปูนจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นครับผมกับพิมพ์เราแบ่งหน้าที่กันทำเหมือนทุกๆครั้งภารกิจครั้งนี้ผมทำรั้วไม้ไผ่ส่วนพิมพ์ก็ปูผ้ายางดำคลุมวัชพืชเตรียมเทพื้นด้วยทรายกับหินกรวดเล็กขนาดของโรงเรือนสำเร็จรูปที่พวกเราจะเอามาตั้งจะเป็นกว้างคูณยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สามคูณหนึ่งจุดสี่สาม เมตรความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า เมตรราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทเหมาะกับพื้นที่เล็กๆหรือสำหรับใครที่อยากมีโรงเรือนเล็กๆไว้ภายในรั้วบ้านมีไว้ตกแต่งหรือไว้เป็นงานอดิเรกงานที่ชื่นชอบขนาดนี้ถือว่ากำลังเหมาะครับนี่เลยรั้วไม้ไผ่ขนาดเล็กของพวกเราเสร็จแล้วครับผมจะขุดหลุมแล้วเอาใส่ให้ทุกคนดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาเทปูนต่อภายหลังครับทุกคนสังเกตดูนะผมวางลงแล้วไม้ไผ่จะไม่ติดพื้นจะลอยเหนือดินขึ้นมาผมทำเพื่อไม่ให้โดนน้ำหรือโดนดินโดยตรงจะได้ไม่ผุกร่อนง่ายครับรั้วไม้ไผ่เสร็จแล้วผมจะมาช่วยพิมพ์ประกอบโรงเรือนสำเร็จรูปต่อให้เสร็จต้องบอกก่อนนะครับโรงเรือนสำเร็จรูปชิ้นนี้เป็นโรงเรือนที่พวกเราซื้อมาได้ปีกว่าๆแล้วและเป็นโรงเรือนแรกของพวกเรานั่นเองถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการอยากทำสวนปลูกผักปลูกต้นไม้สร้างสวนเล็กๆนี้ขึ้นมามันเป็นความทรงจำดีๆของพวกเราเลยย้ายโรงเรือนสำเร็จรูปชิ้นนี้จากที่บ้านมาไว้ที่สวนซะเลยพวกเราจะจัดมุมเล็กๆนี้ให้เป็นมุมดอกไม้สวยๆจะทำทางเดินโรยพื้นด้วยหินตกแต่งด้วยหินสวยๆตอนนี้ก็ถือว่ามีสามโรงเรือนแล้วโรงเรือนสำเร็จรูปโรงเรือนแคคตัสและโรงเรือนเพาะเมล็ดแต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับทำไปเรื่อยๆสำหรับภารกิจของคลิปนี้ก็เสร็จแล้วครับทุกคนรั้วไม้ไผ่ขนาดเล็กตกแต่งพื้นที่ตรงนี้และโรงเรือนสำเร็จรูปตอนนี้ฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้วไว้พวกเราจะมาทำคลิปตกแต่งสวนในบริเวณนี้ให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้พวกเรา Pimpa Family ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ